ถ้าวันนี้คือช่วงเวลา ถ้าวันนี้นะ ผมให้ทุกคนถามตัวเองนะครับ ถ้าวันนี้คือช่วงเวลาที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ สมมุตินะ วันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ มันกำลังจะเปลี่ยนชีวิตคุณเนี่ย มือผมก็ลื่นนะแห้ง คุณเคยคิดบ้างไหม ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรนะครับ และคุณจะรู้ได้อย่างไร ลองนึกภาพ ลองนึกนะ ทุกคนลองนึกนะครับ ว่ามีสัญญาณจากจักรวาล จะเป็นป้ายบอกทาง จะเป็นป้ายไฟ จะเป็นลูกศรบอกคุณ จะเป็นเหมือน Google Map ลองจินตนาการนะ สมมุติว่าเป็นแบบนั้น อยู่ดีๆก็มีสัญญาณเหมือน Google Map ใครเคยใช้ Google Map บ้าง นั่นแหละ มันจะเป็นอย่างนั้น เป็นสัญญาณที่ชัดเจนและแน่นอนว่าคุณวางใจได้ สมมุตินะ เพื่อที่คุณจะได้รู้นะครับ ว่าต้องเดินไปทางไหน หรือตัดสินใจแบบไหน สมมุติว่ามันมีสัญญาณแบบนี้ อยู่ในชีวิตคุณ เหมือน Google Map เลย เลี้ยวซ้าย อีก 5 นาทีเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยก ถ้ามีคนบอกแบบนี้เลยล่ะ ทางที่คุณจะต้องไป สิ่งที่คุณต้องการ ถ้ามันมีคนบอกเหมือน Google Map ล่ะ มีลูกศรชี้ มีเส้นบอกเลย มีเสียงคอยกระซิบบอก ถ้ามีคนบอกแบบนั้น ในวันนี้ช่วงเวลานี้ มันคือช่วงเวลาเปลี่ยนชีวิตคุณ แต่คุณจะรู้สึกได้อย่างไรและรู้ได้อย่างไร ประเด็นคือตรงนั้น นี่คือก่อนที่คุณจะสั่ง คุณต้องรู้ก่อน เพราะพอคุณสั่งอะตามหลักเหตุและผล ผมให้ตามหลักเหตุและผลนะ ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหาให้คุณดูเหตุผลว่าจริงหรือไม่จริง คุณตอบผมได้เลยนะ เช่น ก่อนคุณจะสั่ง สมมตินี่คือจักรวาล นี่คือตัวคุณ จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลมากอยู่ข้างบนนี้ คุณบอกคุณจะสั่งจักรวาล แต่เขาส่งมาให้ละ ปั้ง ตรงนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ของที่คุณอยากได้นะ แต่คุณไม่สามารถเห็นมันได้ ไม่สามารถรู้มันได้ เพราะคุณไม่รู้กฎของมัน คุณสั่งมาปุ๊บ คุณมองไม่เห็นเหมือนอย่างเงี้ย จักรวาลก็บอกก็ทำให้แล้วเนี่ยทำให้แล้ว มองไม่เห็นอีก อ่ะ บอกสัญญาณให้มาตรงนี้ คุณก็มองไม่เห็น คุณก็ยังเลี้ยวมาตรงนี้อีก จักรวาลก็บอกนี่มาเลี้ยวมาตรงนี้ คุณก็เลี้ยวไปทางนี้อีก ที่ผ่านมาเป็นแบบนี้จริงๆ สมมุติชีวิตคุณเป็นแบบนี้โดยตลอด แล้วเท่ากับว่าคุณพอคุณจะสั่งเขาบอกให้สั่งจักรวาลให้ดึงดูดให้อะไรทำไมมันไม่มาอ้าว แต่จริงๆแล้วเรายังไม่ เห็นสัญญาณของเขาเลย เพราะฉะนั้นก่อนสั่งจักรวาลต้องรู้ก่อน ว่าเรา จะเห็นสัญญาณนี้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้ จะมีประโยชน์มากสำหรับคนที่เรียนฟรีๆและนักเรียนที่เคยเรียน15วันไปเพราะมันจะเป็นตัวตอกย้ำและ กระตุ้น ให้ตัวคุณน่ะ สังเกตมากขึ้น รู้มากขึ้น เห็นมากขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่า วันๆคุณเดินไปอ่ะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเลยคุณจะรู้ นะโอเคถ้าผมบอกคุณว่าสัญญาณที่ผมบอกอย่างเงี้ยเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่มีอยู่ที่นี่ตอนนี้ อยู่กับคุณ ตอนนี้รอบๆเลยในห้องนอนห้องน้ำรอบๆตัวคุณตอนนี้ ในบ้านคุณรอบๆบ้านคุณในโรงรถระหว่างที่คุณเดิน ซึ่งคุณสามารถเห็น หรือแม้แต่สร้างมันขึ้นมาได้ คุณต้องเห็น และหรือไม่ใช่และสิ หรือสร้าง มีสองกรณี สัญญาณคุณจะต้องเห็นถ้าเขาส่งมา หรือสร้างเมื่อวานผมบอก7สัญญาณนะครับ7สัญญาณที่จะบอกว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยคุณอยู่ในกฎแรงดึงดูดอยู่หรือเปล่า ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอยู่ในกฎแรงดึงดูดแต่ไม่รู้ตัวนั่นก็คือสัญญาณเหมือนกัน แต่ประเด็นก็คือ มีนักฟิสิกส์ควอนตัมบอกว่า เขาชื่อแม็กแพนนะครับกล่าวว่าเมื่อคุณเปลี่ยนวิธีมองสิ่งต่างๆสิ่งที่คุณมองก็จะเปลี่ยนไป คุณรู้สึกว่ามัน basic มากเลยไหมมันง่ายมาก เหมือนที่ผมบอกวิธีที่คุณมองปากกาด้ามนี้เมื่อวานผมสอนแบบ ง่ายๆและละเอียดมาก ทุกคนจะเป็นวัยรุ่นวัยไหนเข้าใจได้หมดวิธีที่คุณมองปากกาด้ามนี้ กับ ตัวผมมองต่างกันผมบอกแล้วผมมองแล้วมันหนักอะ แต่คุณมองแล้วคุณอาจจะแข็งแรงกว่าผมคุณบอกว่ามันเบา การมองของคนสองคนต่างกันแต่จริงๆปากกามันก็ยังเป็นปากกา เราแค่ใส่มุมมองของเราลงไป นี่คือหลักฟิสิกส์ควอนตัม สวัสดีพี่แดงด้วยนะครับแชร์แล้วแชร์แล้วเดี๋ยวตอนท้ายมีตัวอย่างนักเรียนใหม่ด้วยนะ โอเคเรามักมองชีวิตของเราผ่านการ จำกัด เรายึดติดกับเรื่องราวที่ทำให้เราตัวเล็ก หรือจริงๆแล้วเราตัวเล็กจริงๆก็ไม่รู้นะก่อนจะสั่งเราต้องเห็นสัญญาณให้เป็นก่อน การเห็นสัญญาณให้เป็นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับแม้กระทั่งนักเรียนที่เรียน15วันกับผมก็ต้องฝึก นะครับอย่างเมื่อวานผมบอกว่าอย่างสัญญาณตัวเลขซ้ำสัญญาณเดจาวูสัญญาณเจอเพื่อนเก่าสัญญาณ เจอการสูญเสียอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนจะบอกว่าใช่ใช่เคย เห็นไหมแต่ว่าในวินาทีนั้นที่คุณเจอ คุณยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นสัญญาณไงคุณรู้สึกว่าแค่บังเอิญละมั้ง อาจจะละมั้ง ประเด็นก็คือเราต้องรู้สึกและรู้ว่าเป็นสัญญาณและมันจะยิ่งดึงดูดหรือมาได้ไวขึ้นนะครับอย่างที่พี่แก้วพิมพ์เมื่อกี้ก็คือ การที่เราจะดึงดูดไม่ใช่ขอ ถ้าขอคุณไปขอกับรูปปั้นเอาแต่จริงๆแล้วคือสั่ง นะครับอยากได้อะไรสั่งเอานะไม่ใช่ขอนะครับโอเคมา คราวนี้ วันนี้จะมาแบบสั้นๆแล้วกันนะไม่ยืดยาวมากนะครับคราวนี้ แม้กระทั่งเริ่มเห็นสัญญาณที่สนับสนุนเรื่องราว ที่จำกัดเหล่านั้นหรือเราเริ่มเห็นสัญญาณที่ไม่ดีซึ่งผมไม่แนะนำนะให้คุณมองเห็นสัญญาณเหล่านั้นเราส่วนใหญ่มองเห็นสัญญาณอะไร ลางร้าย ลางสังหรณ์กูว่าแล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ นั่นไงล่ะอย่างนั้นใครเป็นบ้าง ผมเป็น <laughs> ผมนี่จะเป็นตลอดนะครับเมื่อก่อนนะ ผมรู้สึกว่าคนคนนี้ ต้องนิสัยไม่ดีแน่ๆเลยอ้าว ไปตัดสินเขาละแล้วก็เป็นลางสังหรณ์อีกแล้วแล้วในเมื่อเรารู้สึกไม่ดีกับเขาแล้วทำไมเขาต้องรู้สึกดีกับเราล่ะเห็นไหม มันก็เป็นไปอย่างที่เราคิดนั่นแหละคุณคิดอะไรก็เป็นแบบนั้นแหละ นี่คือกฎของควอนตัมฟิสิกส์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นสัญญาณตลอดเวลาณวันนี้คุณก็มีสัญญาณติดตัวมาเนี่ยคุณเห็นตลอดเวลาว่าคุณกำลังเดือดร้อนคุณกำลังโชคร้ายกำลังจะมีภัยมาหาคุณเห็นไหมคุณมองเห็นสัญญาณตลอดแต่ว่าเราหาแต่สัญญาณที่มันไม่ดีเพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันตัวเอง ถูกไหม ถูกไหม ใครเคยเป็นบ้างพิมพ์หนึ่งหน่อยผมเคยเป็นนะ เขาเรียกว่ามันเป็นการ ป้องกันตัวเองระดับแรกแล้วกัน แบบมองหาสัญญาณ เพื่อที่จะจำกัดข้อผิดพลาดเอ้ยไม่ใช่จำกัดกำจัดข้อผิดพลาดนะไปนั่งวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆอะไรประมาณนี้ สุดท้ายเราก็ไม่สามารถสู้มันได้ เพราะเราฝังไปว่ามันจะเป็นแบบนั้นพี่หงหนึ่งเหมือนกันเห็นไหมทุกคนต้องเคยผ่านครับเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่เคยผ่านสัญญาณนะครับที่เราเห็นน่ะเช่นรางสังหรณ์ลางร้ายเนี่ยนะนกบินข้าม จิ้งจกขี้ใส่อะไรมันเราถูกปลูกฝังมาละก่อนออกจากบ้านจิ้งจกทักเห็นไหมมีใครเคยได้ยินเรื่องพวกนี้บ้าง ผมเนี่ยแหละเหมือนกัน อะไรประมาณนี้นะครับ หรือพี่อมราก็เป็นเห็นไหมทุกคนมาเป็นหมด มันเป็นเรื่องที่ธรรมดามาก เพราะเราเป็นมนุษย์ เราต้องป้องกันตัว เรากลัวทำผิดพลาด เพราะถ้าผิดพลาดปุ๊บ โดนว่าโดนประนาม หรือไม่ก็ทำให้ถูกใจคนอื่น เห็นไหมเราอยากทำให้ถูกใจทุกคนไปซะหมดเลย คราวนี้เรามาดูกันตรงนี้ ถ้าเรามองเห็นสัญญาณไม่ดีได้ ลางร้าย ลางสังหรณ์ทำไมเราไม่เปลี่ยน เป็นสัญญาณดีล่ะ อ่ะ ก่อนอื่นผู้ชมใน TikTok ครับ ใครมาแล้วก็ฝากกดแท็บหน้าจอรัวๆด้วยแล้วกันนะ มา โอเค เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะสั่งจักรวาล คุณต้องมองเห็นสัญญาณ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายผมจะสอนวิธีเลยนะ ว่าให้คุณลองเดี๋ยวนี้เลย สั่งเดี๋ยวนี้เลย แล้วพรุ่งนี้คุณไปหาสัญญาณมา สั่งเลย เดี๋ยววันนี้จะบอกวิธีเลยนะ วิธีสั่ง แล้ววันนี้ไปหาสัญญาณ แล้วคุณจะเห็นว่ามันมี GPS มี Google คอยบอกคุณอยู่ คุณลองดูวันนี้นะ ใครอยู่ถึงตอนท้าย มีวิธีครับ โอเค ดังนั้นบางครั้งเราสูญเสียหรือพลาดสัญญาณที่มันมีอยู่แล้วแหละ แต่เป็นสัญญาณดีๆที่จะสนับสนุนเราในเส้นทางของเราที่เราจะไปเนี่ย เราพลาด เพราะเราไปดูสัญญาณที่เป็นลางร้ายสัญญาณลางสังหรณ์อะไรของคุณนะครับ หรือบางคนก็บอกว่าอะไร ณ ตอนนี้เลยไม่ใช่เรื่องของกฎแรงดึงดูดด้วย ณ ตอนนี้เลย เพราะเรายุ่งเกินไป นะ เราเขาเรียกว่าอะไรอะ เราต้องอะไรอะทำมาหากินนะเร่งรีบนะหรือมันเร็วเกินไปที่จะรู้เรื่องนี้หรืออะไรเงี้ยบางทีอาจคิดว่าเราต้องการอย่างอื่นหรือต้องการสิ่งอื่นมากกว่า